สวัสดีครับ วันนี้ Beerusan ก็อยู่ใน Dublin นะครับ วันนี้ Beerusan จะพาทุกท่านไปกินอีกแล้ว วันนี้จะพาไปกินอาหารจีนนะครับ อาหารจีนนั้นอยู่ที่ ร้านอะไรนะเอ๋ย
ไม่เนี่ย
ร้าน M&L ใช่ป่ะ ร้าน M&L เนี่ยนะ เราก็มาจากถนนใหญ่เลยนะ จากถนนอ่า O'Connell Street นะ Main Street แล้วก็เดินเข้ามานิดนึงถึงเลย เดี๋ยวขึ้นแผนที่ให้ดู อันนี้ก็จะเป็นเมนูของร้านนะ วันนี้เราสั่งอะไรกินกันบ้างอะ สั่งอะไรนะลืมแล้วอะ
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งใช่ป่ะ
ขนมจีบฮะเก่า
ขนมจีบอ่ะให้ดูขนมจีบกับขนมจีบ อันนี้คือเป็นราคาของขนมจีบนะ อย่างขนมจีบหมูใช่ป่ะ มันจะมาหกก้อน ราคา ห้าจุดแปด ยูโรใช่ไหมเราก็สั่งนี่อีก
ฮะเก๋าเอ้ยไม่ใช่ฮะเก๋าบาร์บีคิว
ไม่ใช่เก่าสิบาร์บีคิว spare rib ใช่ไหมก็คือซี่โครงซี่โครงหมูแบบทำเป็นทำเป็น
กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนทำเป็นบาร์บีคิวอะไรเงี้ย ก็ราคา ห้าจุดแปด เหมือนกัน แล้ว Beerusan ก็สั่งอันนี้ด้วย สั่ง อ่าอันนี้ steam sea bass with ginger and scallion อันนี้ราคา สิบสามจุดแปด ยูโร แล้วก็มีอะไรอีกนะ
มีผัดผัดเห็ดค่ะ
ผัดเห็ดอยู่ไหนอ่ะ
Stir fry
อ่า stir fry mushroom นะ อันนี้ เก้าจุดห้า ยูโร แล้วก็อะไรนะ
ข้าวผัดกุ้งแล้วก็
ข้าวผัด ข้าวผัดกุ้งแล้วอะไรอีก
Japanese อะไร braised Japanese tofu ใช่
อันนี้อันนี้ใช่ไหม สิบจุดห้า ยูโร แต่ว่าก่อนที่เขาจะกินกันเนี่ยเขาเสิร์ฟนี่มาให้เรากินด้วย อย่าแปลกใจนะว่าทั้งตะกร้าเนี่ยมันมีอยู่สองอันจริงมันมาพูนนะ แต่ว่าเรากินกันไปหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเราสั่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารหน้าตาเป็นอย่างไร อันนี้อันนี้คือในร้านนะในร้านเขาจะตกแต่งแบบสไตล์จีนๆนิดนึงเห็นไหม มีอะไรแดงๆเนี่ยอันเนี้ยอ่ะอ่ะ มีระเบิดห้อยอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ระเบิด ประทัดพี่เบียร์ประทัด
เออนั่นแหละ
แตก
ไม่รู้ นี่เอ๋ยอาหารที่เราสั่งมาเรียบร้อยแล้ว อันเนี้ย อะไรนะ
ขนมจีบ
มันมันใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า
Dumpling
dumpling ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ใช่ทำท่าเหมือน dumpling มัน
หน้าตาไม่เหมือนเลย
เพื่อเหมือนเกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่าต้ม ส่วนอันนี้อันนี้อะไรก็ไม่รู้ให้เดาเองคือว่าเป็น เห็ดเห็ดทอด
ผ่าออกดูได้ไหม
เราผ่าออกดูดิอ่ะเปล่าผ่าสิอ่ะเอ๋ยผ่าแล้วอ่ะ คือเขาจริงๆแล้วก็จะให้มาหกชิ้นหรือเปล่าแต่เขาเห็นเรามาสี่คน
ใช่แล้วค่ะมันเป็นเห็ดนะคะ
เห็ดเห็ดทอดใช่ไหมเออ
อ๋ออ้าวมันไม่ใช่
ส่วนนี้อันนี้ก็เป็น pork rib ก็คือซี่โครงหมูทอด
stir fry หรอ ใช่
ราดน้ำบาร์บีคิวนั่นเอง เอาชิมสิ ชิมสิ
สั่งไอชิมกินเลย
แล้วก็ไม่มีจานให้เราแบ่งเขา
Could we get a plate?
You get the plate?
Uh, dish? Okay, small one, big one. Uh, small one.
Small one please. Yes. Also vinegar, Chinese vinegar.
มันคือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวบริษัทจะลองกินนะ
ผัดผักไม่ใช่เหรอ
เห็ดทอดนะ อืม ร้อน บอกได้คำเดียวว่าร้อน
มันก็ควรจะร้อน
ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยนะน้ำจิ้มเนี่ยที่เขาว่ามีให้เนี่ยมันก็คือ
มายองเนส
ที่ว่ามายองเนสนั่นเองมันก็ไม่ได้ อะไรเท่าไหร่แต่รสชาติเห็ดก็ ก็เห็ด เหมือนเห็ดชุบแป้งทอด ไม่มีรสชาติอะไรข้างในเลย รสชาติออกจากมายองเนส ล้วนๆ รสชาติเป็นไงเปา ใช่
เห็ด
รสชาติเห็ด มันคือเห็ดอะไร
มันคือเห็ดอะไรเห็ดไอริชอ่ะ
เห็ดไอริช เห็ดไอริชนี้เห็ดไอริชนี่หาหาซื้อที่ไหน
เข้าต่อหลัง
ไอริช
ไอริชเออ หน้าตาเป็นอย่างไร
เหมือนเห็ดชอมปิยองอะค่ะ
เป็น เป็น เหมือนเห็ดแชมปิญอง เห็ดแชมปิญองเป็นยังไงหน้าตาไม่รู้จัก
เห็ดฟางค่ะพี่เบียร์
เห็ดกระดุม
เห็ดฟางเออ
เห็ดกระดุมเห็ดกระดุม
อืมอืม
อยู่แล้ว
เอา อร่อยไหมน่ะ
อร่อยเลยครับอร่อย
อันนี้อันนี้คืออะไรนะอันนี้คือ
ดัม pork dumpling ครับ dumpling
pork dumpling นี่ไหนเห็นไส้ข้างในก่อนเห็นไส้ข้างในนะโอ้โหไส้ข้างในมันแบบเยอะมากเลยอ่ะ แล้วรสชาติรสชาติว่าไง
ก็โอเคครับก็เค็มๆดี
ดีกว่าเห็ดใช่ไหม
โอเคครับ มีรสชาติมีรสชาติ
มีรสชาติโอเคเนี่ย
มีรสชาติกว่าเห็ด
มันเป็นแบบมีแบบไอ้นี่ด้วยมีแบบ
อันนี้ บีหรุซังจะลองกินเกี๊ยวดูนะ
มันอ่ะ
ก็มันต้องมีมันดิแบริบอะ
อืม
ทำไมพี่ต้องผ่านหนูอ่ะ
อืมอันนี้โอเคอันนี้โอเค รสชาติ รสชาติเหมือนเหมือนมีหมูหยองข้างใน เหมือนกินหมูหยอง ออกหวานๆนิดนึง ไม่เค็ม ดูไส้ดูไส้
ไอ้พี่เปากับพี่เบียร์
นี่ไส้
มันไหม
ดูซิกินนี่
มันจะกินตรงมันไปแล้ว
อืม
พี่เปาตรงนั้นน่ะมัน
เอาเหรอนี่ไง
สุดยอดนี่โอเคนี่โอเค กำลังจะกิน pork rib ซี่โครงหมู นี่อันนี้คือซี่โครงหมู จิ้มมา กินด้วยตะเกียบแล้วกันนะ
หั่นด้วยมีดแต่กินด้วยตะเกียบ
หั่นด้วยมีดกับส้อมแต่กินด้วยตะเกียบแบบจีน
อร่อยไหมอร่อยไหม
พอกินไม่ได้ตัดไม่ได้ก็ใช้มีดตัดใช่ไหม มั่วมากอ่ะ มันเป็นการกินที่แบบไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการ แต่มันทำให้อร่อยได้ ลองกินซิอ่ะ อืมอันนี้ใช้ได้ ข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม อันนี้ผ่าน
เอาแม่
นี่อันนี้คือปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว ตัวเท่ากับปลาทูเมืองไทยเลยอะ
เอาเถอะ
นี่ปลา นึ่งซีอิ๊วมาละลองกินดูซิรสชาติเหมือนไทยไหม อืมซีอิ๊วใช้ได้ แล้วก็มี ข้าวผัดด้วย ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดกุ้งก็จืดไปนิดนึง แล้วก็โอเค นี่อันนี้คือปลานะแล้วก็มี ข้าวผัดกุ้งซึ่งหายไปแล้วครึ่งจาน
เหมือนเต้าหู้ไทยเลยเนาะ
ส่วนอันนี้อันนี้ก็เป็นแบบเต้าหู้ญี่ปุ่นนะแล้วก็ผัด
เหมือนเต้าหู้ไข่ไทย
ทรงเครื่อง กับซีฟู้ด อ๋อนี่เต้าหู้ไข่ เต้าหู้ไข่ อร่อย ไม่ได้กินเต้าหู้ไข่มานานแล้วอร่อยมากเอาเต้าหู้ไข่มาทอดก่อนนะก็มา ปรุงรสสุดยอดจริงๆ เห็นด้วยใช่ไหมล่ะ
พรุ่งนี้เหรอพี่ปอง
อ๋ออิ่มแล้วดูสภาพไม่เหลือเลยแม้แต่ซาก
เอาเอาไป
อันนี้ค่าเสียหายนะทั้งหมด ห้าสิบเก้า ห้าสิบสองจุดเก้า นะหารสี่ก็คือคนละสิบสามกว่าก็อาสิบสี่แล้วกันเป็นค่าทิปถือว่าถูกมากนะไม่แพงเลย
ไม่ครบ แย่
อาหารรสชาติโอเค คล้ายๆเมืองไทยคล้ายๆอาหารแบบอาหารตามสั่งบ้านบ้านเรา โอเค ครั้งหน้า Beerusan จะพาไปกินอะไรที่ไหนนะติดตามตอนต่อไป นี่น่าจะถนนใหญ่นะก็เดินเข้ามาเลยในซอยนิดเดียวเอง ร้านอยู่ตรงนี้นี่อันนี้คือชื่อร้านอ่านไม่ออกเหมือนกัน แต่ว่าอ่านออกว่า M and L เนี่ย Chinese Restaurant เป็นร้านอาหารสไตล์ประมาณว่า ในครัวเรือนโฮมเมดทำกันเองอะไรอย่างเงี้ย นี่นี่นี่คือเมนูในร้าน น่ากินอย่างมาก